จะได้คอมเมนต์ไปนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันมาตั้งนานมันไม่มีทางหรอกที่เราจะทำอะไรครั้งแรกแล้ว มันจะ เป็นดังฝันนะฮะ <coughs> ล้มไม่ถูกท่านั่นเองล้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะล้มถูกท่าแล้วคราวนี้เราจะยืนได้เองนะครับเราจะวิธีการเราเนี่ยก็อยากจะถือโอกาสนี้อยากให้พี่ๆในวงการทั้ง mentor ที่มาทั้งสี่ท่านอยากจะมีอะไรอยากจะแชร์น้องๆหรือจะ ให้กำลังใจหรือจะ มีอะไรที่จะให้ เป็นประสบการณ์น้องๆเพิ่มเติมอีกสักให้แชร์สัก3 นาทีอะไรเงี้ยครับสักนิดหนึ่งครับจะได้ อาจจะยืนข้างในนี้ก็ได้ครับจะได้ทีละคนทีละคน หรือถ้าเห็นน้องมีแววอยากจะ ชวนไปทำก็ได้นะครับ
ผมชอบคนที่ทำดีไซน์นะ ผมชอบทีมที่ทำดีไซน์นะทำใช้ได้เลยมาทำงานกับผม ช่วงนี้ขาดดีไซน์ ผมสั้นๆแล้วกันนะฮะจริงๆหลายๆคนก็ดูแล้วคือเหมือนก็ผมชอบ นักศึกษาตรงที่ว่า มีไอเดียนะครับแบบชอบไม่ชอบคิดนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าไอเดียเรามันยังไม่ work หรอกนะครับมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับขนาดพวกพี่ๆทำงานกันมาเยอะๆนี่คิดแต่ละโปรเจกต์ก็โดนปัดตกโต๊ะหลายหลายหลายงานเหมือนกันนะครับงั้นเป็นเรื่องธรรมดามากที่คุณจะต้องโดนด่าวันนี้ นะครับ ประเด็นก็คือผมอยากจะบอกว่าเวลาเรามี product ของเรานะครับไอเดียของเราเราไปถามคนอื่นเนี่ยอย่างวันนี้มาปุ๊บเนี่ยเจอกรรมการ4คนนะครับ4คนเนี่ย4ท่านเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ที่ต่างกันเขาก็มีความชำนาญ ในต่างเรื่องนะฮะอย่างผมเมื่อกี้นี้เรื่องเกมที่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราฟังเขาเนี่ยคือเราเอาไอ ความคิดเห็นหรือข้อแนะนำเขาเนี่ยมาเก็บไว้แล้วก็มาคิดไตร่ตรองดูแล้วก็มาเป็น จดโน้ตไว้ครับว่าต่อไปเราคิดไอเดียมาใหม่เนี่ยเราต้องไม่พลาดแบบนี้อีกนะครับแต่ว่าก็ใช่ว่ากรรมการทุกท่านจะถูกเสมอ นะกรรมการเองก็มีประสบการณ์อย่างที่ผมบอกประสบการณ์ต่างกันดังนั้นเราเอาไอเดียเข้ามาแล้วเราก็ มาไตร่ตรองดูครับแต่สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องลองลงไปทำเองนะกรรมการบางคนอาจจะบอกเฮ้ยแม่งไม่ work หรอกว่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าเราเชื่อว่ามัน work เราก็ลงไปทำเองเลยมันไม่มีอะไร จะเจ๋งไม่กว่าการลงไปวิ่งในสนามเองนะกรรมการบอกมึงวิ่งแม่งไม่มีทางชนะหรอกไอ้เนี่ยคู่แข่งมึงแข็งแรงจะตายใครจะรู้เนี่ยเราจนกว่าเราจะลงไปวิ่งเองลงไปวิ่งแล้วหัวทิ่มล้ม ขมำแล้วปรากฏว่ากูแพ้ไอ้นั่นจริงๆเออว่ะ พี่เขาพูดถูกนะหรือว่าไม่แน่พี่เขาอาจจะผิดก็ได้ นะดังนั้นเราเอาไอเดียเข้ามาแล้วก็ สุดท้ายต้องลองเองครับ นะพวกพี่ทุกคนนี้ผมว่าเขาล้มมาหมดแล้วนะเขาล้มมาหลายรอบแล้วด้วยนะพี่เก่งเองก็ fail หลายทีกับชีวิตเหมือนกันนะดังนั้นกว่าที่เขาจะมาถึงจุดเนี้ยเขาก็ล้มหลายหลายอย่างนั้นมันไม่มีทางหรอกที่ว่าคุณจะไปถามกรรมการ100 คน แล้วเขาแม่งบอกแม่ง perfect แล้วคุณค่อยเริ่มทำป่านนั้นแม่งคงสายไปแล้ว นะครับดังนั้นอ่ะมันไม่มี perfect อ่ะจนกว่าเราจะได้ลุยครับ นะครับ ตอนผมทำแรกๆพ่อผมก็ด่าว่าจะทำทำไมธุรกิจออนไลน์เนี่ยไม่มีคนใช้หรอกเนี่ย ตอนนี้เป็นไงเยอะเลยฮะ งั้นพ่อผมแม้แต่ธุรกิจทำมา30 ปี เรื่องทางนี้เขาก็อาจจะยังไม่รู้มากนะครับดังนั้นก็ ต้องลุยครับ
ขอบคุณครับ
ก็มาแชร์ในมุมของ Startup แล้วกันนะครับ น้องๆ
ทำไงถึงได้ทุนด้วย
เอางั้นเลย
เล่า
คือเรื่องทุนครับ funding อย่าคิดว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามนะครับ ไม่รู้ว่าในนี้ รู้จักคำว่า Startup มากน้อยแค่ไหนนะครับ มันคือการคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็เอาไปบอกเขา แล้วก็ทำให้คนเขาเชื่อเหมือนเรา หลักการมันง่ายๆแค่นี้เอง SME อาจจะต้องลงมือทำ Startup ไม่ลงมือทำทุกคนในนี้ที่เอามา pitch คือมันเป็นไอเดียหมดเลย แต่ไอเดียมาพูดวันนี้คือใครจะมีคนเชื่อไหม ถ้าเขาไม่เชื่อก็มีสองอย่างครับคือเลิก ทำอย่างใหม่ กับไปหาคนอื่นพูดให้เขาเชื่อ ครับ พอดีตัวนี้คือผมอะเชื่อในความ niche ก็คือว่าผมเชื่อ ในสิ่งที่มันเฉพาะเจาะจง สิ่งที่คิดขึ้นมามันก็เกิดจากปัญหาของเราเองแหละครับ ผมใช้เวลา 6 เดือน ก่อนทำแพลตฟอร์มนะ ผมใช้เวลา 6 เดือนในการศึกษาปัญหาแล้วก็research มันว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ย เรื่องการหาช่างเรื่องอะไรพวกนี้ตามบ้านอ่ะ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งปัญหามีอยู่จริงปุ๊บมันต้องมากกว่านั้นนะครับ ในห้องนี้เป็นวิศวกรเป็นนักวิทยาศาสตร์หมดเลย ผมก็จบสายวิทยาศาสตร์ แต่ผมว่าเป็น CMO ผมมาดู Marketing ก็มีปัญหา เพราะว่าในทีมผมเป็นวิศวะหมดเลย Co-founder ผมก็เป็นวิศวะ CTO ผมก็เป็นวิศวะ ตัว COO ที่เป็น Operator ก็เป็นวิทยาศาสตร์การอาหาร ผมมาจบสายวิทยาศาสตร์หมดเลย เพราะฉะนั้นผมเข้าใจอะว่าทุกคนแบบเจอการขายพวกนี้ไปไม่เป็นหรอก ยังไงก็ต้องศึกษาต่อไปครับ แล้วเราอายุแค่นี้ผมเข้าใจว่าประมาณ20นะพี่
ปีสามปีสามปีปีสี่
ครับ ประมาณนี้มันยังพลาดได้เยอะครับ ผมทำธุรกิจมา3 ปี pivot ไป หลายสิบรอบอะพี่ ทำมาหลายอย่าง เจ๊งสูญเงินไปเลยก็มีเจ๊งแบบว่า สร้างของขึ้นมาแล้วไม่มีคนใช้ ก็มี ครับ คำถามว่าทำไงให้ ก็คืออย่างที่บอกครับคือเราคิดปัญหาว่าเป็นปัญหาของเราคนเดียวหรือเปล่า เราไปพูดให้เขาฟังอ่ะเขารู้สึกว่าปัญหานั้นมีจริงหรือเปล่าและสิ่งที่พี่หมูเขาพูดบ่อยๆพี่หมูกุมพีนะครับคือว่าถ้าเราเห็นปัญหาแล้วอ่ะคือปัญหาเนี่ยมันจะต้องเป็นปัญหาที่ใหญ่ แล้วก็น่าแก้ แล้วก็สามารถ repeatable ได้คือสามารถไปทำที่อื่นได้อย่างของผมเนี่ยผมมองเล็กๆผมเคยมองใหญ่อย่างเงี้ยทุกคนผมมองมาหมดแล้วผมมองทั่วโลกเลยโลกมี 4,000 ล้านกว่าคนอะไรอย่างเงี้ย เรามองแค่กรุงเทพก่อน แล้วเราเอาแพลตฟอร์มเราอะไปใช้ต่างจังหวัดได้หรือเปล่า ผมแค่ไปขอนแก่นก็โคตรยากแล้วอะ มองแค่นี้ครับเอาแค่ A กับ B ก่อน อย่าเพิ่งไป A แล้ว A ถึง Z มันใหญ่เกินไปเรามอง A ปุ๊บ A แม่งจริง 80% ที่ผมสำรวจมาว่าคนมันไม่รู้เรื่องช่างเนี่ยมันจริงส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย 60% เนี่ยคือพวกนี้ผมไม่ต้องใช้สไลด์ผมจำได้ แล้วที่ขอนแก่นเขาทำยังไงผมไปเจอฉะเชิงเทราไปไม่เป็นเลย ฉะเชิงเทราเนี้ยคนในอำเภอเมืองเองนะพี่คือแบบเขาบอกว่าช่างเหรอนี่ไง ในหมู่บ้านนี้มีประมาณ40หลังคาเรือนเขารู้จักกันหมดจะใช้ของคุณไปทำไม อำเภอเมืองนะครับ หมู่บ้านเดียว อย่างเงี้ยออกไปเจอ บางทีไม่ใช่แค่ investor ครับก่อน investor ไปหาลูกค้าก่อนคนที่ใช้ของเราจริงอะว่า ก็ไปคุยกับเขาเขาเจอปัญหาจริงหรือเปล่า ถ้าเจอแต่เด็กกรุงเทพอะก็ไม่น่าทำ ง่ายๆครับคือเอาไอเดียปัญหาเราไปพูดให้เขาเชื่อ ก่อนจะพูดให้เขาเชื่อก็อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปพูดผมทำบ่อย คิดว่าอย่างเงี้ยเฮ้ยเจ๋งละเรื่องอาหารผมทำมาเยอะ <laughs> สุ่มสี่สุ่มห้าไปพูดบอกเฮ้ยเนี่ยอาหารแม่งมีปัญหาแล้วคนแม่งหาที่กินไม่ได้จริงเหรอ คนหาที่กินไม่ได้จริงเหรอไม่จริงหรอก ใช่ไหม ไอ้เรื่องนี้เหมือนกันครับเรื่องที่บอกว่าเนี่ยคนหาซื้อของที่นู่นนี่ไม่ได้ไม่จริงหรอกคนไทยเก่งครับอีกอันนึงเหมือนกันที่บอกว่าคนไทยไม่กล้าจ่ายเงินผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่จริงหรอก ถ้าไม่จริงก็ คงโดนไม่โดนโกงขนาดเนี้ย หาปัญหาให้เจอครับ แค่นั้นครับ
ครับสวัสดีครับ <coughs> ก็ พี่ นะฮะขอบคุณอาจารย์พีนะฮะที่เชิญมาวันนี้นะครับ ก็พี่ชอบนะเวลาพูดกับนักศึกษาเนี่ยเจอนักศึกษาเนี่ยนะครับพี่คิดว่าเป็นน้องๆที่โชคดีมากนะเพราะว่าสมัยพี่เรียนเนี่ยพี่ไม่มีโอกาสแบบนี้นะครับมีโอกาสได้เจอผู้ประกอบการตัวจริงเนี่ย มาสอนเรามาคอมเมนต์ธุรกิจเราเนี่ยนะครับ แบบนี้ณวันพี่ยังเรียนอยู่เนี่ยตอนสมัยพี่เรียนเนี่ยในรุ่นอายุเท่าน้องเนี่ยพี่ยังทำอาจจะไม่ได้ครึ่งของน้องเลย นะครับอย่าง presentation อย่างการ pitch หลายๆอย่างเนี่ยนะครับพี่คิดว่าสำหรับอายุเท่านี้เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วมันเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดเนี่ยสำหรับที่จะลง นะครับตอนนี้ถ้าเกิดอยากทำธุรกิจอะไร นะครับ หาเพื่อนร่วมทีมและทำเลย นะครับพอ fail ไปน้องก็ ไม่ต้องเสียอะไรมากนะครับ อย่างรุ่นพี่เนี่ยมีภาระเยอะ นะครับนะน้องโตไปเนี่ยมีอะไรผ่อนบ้านผ่อนคอนโด มีแฟนแต่งงาน ใช่ไหมฮะภาระเท่าไหร่นะมันล้มไม่ได้ นะครับ มีรายได้ต่อเดือนมัน fix แล้วอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราโอกาสที่เราจะพลาดเนี่ย เราไม่กล้าลงทุนทำแล้วนะครับ ดังนั้นอายุประมาณเนี้ยนะเหมาะที่สุดนะที่จะเริ่มทำนะครับ แล้วทำไปเถอะนะเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยจากการที่เราทำเนี่ยมันคุ้มค่ามาก นะครับ แล้วพี่จะบอกว่าน้องคิดมาเถอะคิดยังไงมันก็ผิด นะครับ พี่เนี่ยพี่ทำธุรกิจเองนะคือที่บอกโอ้โหรู้เจอการลงทุนมาเยอะลงทุนมาก็เยอะนะแล้วก็ฟัง pitch มาก็เยอะนะพี่ทำเองพี่ก็ผิด นะครับ ทุกวันนี้ยังหาอยู่เลยว่าปัญหาที่แท้จริงของธุรกิจที่พี่ทำนั้นมันคืออะไร นะไปดูไอ้เวอร์ชันแรกของ Product ที่เราทำเนี่ยนะ ผ่านมาสัก 6-7 เดือนจนถึงตอนนี้โอ้โหมันต่างกันสิ้นเชิงกับที่เราทำตอนแรก ตอนนี้พี่ก็เข้าใจปัญหาดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่คิดว่ารู้ได้มากกว่านี้อีกนะครับดังนั้นเนี่ย น้องไม่ต้องห่วงนะฮะ คิดมาเหอะที่สำคัญที่สุดคือลงมือทำนะครับ คิดยังไงมามันก็ผิดนะที่สำคัญคือผิดแล้วอ่ะเรารีบ ไปทำการบ้านไปทำ research ไปเจอลูกค้าเยอะๆนะแล้วเราจะเข้าใจปัญหามันคืออะไรพอเราเข้าใจปัญหาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้ product ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหานั้นได้และคนก็จะยอมจ่ายเงินเป็นธุรกิจได้จริงนะครับ แต่ว่าเรื่องคอมเมนต์ต่างๆนี่นะเรื่อง business model เนี่ยพี่จะบอกว่า คืออย่างที่พี่พูดหลายๆครั้งนะแก้ปัญหาที่ใหญ่และสำคัญ นะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะแก้ปัญหาที่ใหญ่และสำคัญ นะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็สร้าง product ขึ้นมาแก้ปัญหานั้นแล้วคนจะยอมจ่ายเงินเองเป็นธุรกิจได้ถ้าคนมันมากพอ นะครับ แต่ลองคิดดูนะพี่คิดดูนะว่าถ้าเกิดวันนี้นะมาร์คซักเกอร์เบิร์กมา present พี่นะจะทำ Facebook นะ พี่อาจจะไม่สนใจลงทุนเลยนะ Twitter อย่างเงี้ยนะครับ Facebook อย่างเงี้ย Social Network Twitter อะไรว่า160ข้อมี160ตัวอักษรทวิตขึ้นมาแล้วก็ให้คนมาคอมเมนต์กันอย่างแบบเป็น Social Network ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆได้มันจะเป็นธุรกิจได้ยังไงวะนะครับเราเป็นไงนะเข้าตลาดหุ้นมาแล้วนะครับไม่รู้กี่ billion US dollar นะครับมูลค่าของบริษัทนะมันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกนะครับ นะขออย่างเดียวคุณต้องทำมันถึงจะรู้นะว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จแต่คุณไม่ทำโอกาสเท่ากับศูนย์นะทำยังมี50-50มีสำเร็จหรือไม่สำเร็จใช่ไหมนะครับนะและสุดท้ายนะครับสำหรับอันนี้พิเศษสำหรับน้องๆที่เรียนสายเทคนิคโดยเฉพาะนะเรื่องเซลล์สำคัญมากนะครับคุณสร้าง product ที่ดีที่สุดในโลกนะแต่คุณขายไม่เป็นนะมันก็ไม่มีใครรู้ product คุณเจ๋ง นะครับเว้นแต่ product คุณจะแบบสุดยอดมากขายตัวเองได้แบบไม่มีใครทำได้แบบคุณซึ่งมันยากมากนะครับดังนั้นเนี่ย เรื่องเซลล์เนี่ยมันต้องฝึกนะครับฝึกยังไงนะครับพี่จะบอกว่านักลงทุนเนี่ยนะ ไอ้พวก Startup มืออาชีพเนี่ยนะ มันฝึกขนาดที่ว่ามี pitch 5 วิ 30 วิ 1 นาที 3 นาที 5 นาทีคือมันแบบมันท่องจำกันไอ้พวกที่ของเข้าสมัยเมื่อก่อนพี่เคยดู True Incube นะ ไอ้พวกนี้ซ้อมกันเป็นร้อยรอบนะ นะครับไอ้ presentation revision เนี่ยมันมีแบบ25เวอร์ชัน เปลี่ยนตั้งแต่เวอร์ชันแรกไปถึง25เวอร์ชัน25แล้วก็ซ้อมเป็นร้อยรอบซ้อมหน้ากระจกเจอ mentor เจอนักลงทุนเนี่ยก่อนที่จะขึ้นเวทีจริง ดังนั้นวันนี้สมมติเดินในงานเนี่ยสมมติสะกิด ไหล่คุณเก่งพี่เก่งเอ้ยพี่เก่ง RTB ทำอะไรอ่ะพวกนี้อัตโนมัติเนี่ยอ๋อมีเวลา5วิใช่ไหมเราทำอย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห เรามีเวลาแค่5วิเคยได้ยินคำว่า elevator pitch ไหม คือเราอยู่ในลิฟต์อะลิฟต์มันขึ้นเต็มที่ก็10วิถูกไหม ไอ้10วินั่นน่ะคุณต้องสมมติคุณเจอใครเรียกนักลงทุนดังๆเมืองไทยนะสมมติ Invent แล้วกันนะของ AIS นะพี่มดขึ้นลิฟต์มาคุณเข้าไปเจอพี่มดพอดีเฮ้ย อยู่กัน2คนด้วยมีเวลา10วิคุณจะพูดอะไรใน10วิ ถูกไหมคุณคิดว่าเขาโอ้โหธรรมชาติสร้างมาให้เขาพูดประโยคนั้นออกมาได้โดยไม่ต้องเตรียมเลยเหรอไม่ใช่ พวกนี้แม่งซ้อมมา100รอบนึกออกป่ะเพื่อมันรอโอกาสนั้นน่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องซ้อมนะครับเริ่มจากอะไรเริ่มจากว่า คุณ pitch ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวคุณเจออาจารย์เล้งสัก10รอบมันก็เก่งเอง นะครับนึกออกว่า คือพวกนี้มันก็ไม่ต่างกับการสร้างธุรกิจอ่ะคุณต้องบอกว่าลองผิดพลาดโดนด่าปรับกลับมาปรับปรุงลองใหม่ คุณทำอย่างนี้10รอบอ่ะคุณคิดว่าคุณจะไม่เก่งเหรอถูกไหมถูกไหมครับ ครับพี่ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ
อ่ะคงหิวข้าวกันแล้วใช่ไหมครับประกาศข่าวดีสำหรับคนเรียนวิชาผมนะครับเนื่องจากผมก็คงต้องกินข้าวเหมือนกันดังนั้นบ่ายโมง 15 นาทีนะครับคนเรียนวิชาผมนะครับ ก็จะทดเวลาบาดเจ็บให้เล็กน้อยนะครับเนื่องจากผมก็เองเป็นคนทำพูดคุณบาดเจ็บเองนะครับทดให้นะครับ ก่อนอื่นขออภัยน้องๆทุกคนสำหรับคอมเมนต์ที่มันค่อนข้างแรงแล้วก็ harsh นะครับแต่น้องทราบไหมฮะว่าอะไรที่มันเป็นศัตรูที่ร้ายที่สุดของคำว่า best good นั่นแหละคือศัตรูที่ร้ายที่สุด นะครับไอ้ที่เรา ยังทำกันอยู่แค่นี้นะครับส่วนหนึ่งเพราะมันมาจากทุกคนต้องได้รับการชมตลอดเวลาว่าทำดีแล้ว ตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำเหี้ยอะไรเลย ตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำอะไรจริงเป็นอันจริงๆบอกเฮ้ยดีแล้วมีความพยายามเลยความพยายามมันเรื่องหนึ่งลงมือทำหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง นะครับความพยายามอยู่ที่ไหนมันไม่ใช่ความสำเร็จอยู่ที่นั่นหรอกน้องความพยายามที่ไหนความพยายามต่อไปอยู่ที่นั่น นะผมก็เหมือนสมุดจดคำคมนั่นแหละนะครับในเวลาแบบนี้นะครับจะบอกว่าผมก็เห็นด้วยพี่ๆทุกคนนะครับจริงๆแล้ว Startup การทำการสตาร์ทขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องยากบ้างน้องเริ่มทำเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วน้องก็ ทำไปลองใช้ไปหาคนใช้แล้วก็ลองไปเดินขายอะไรแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ทำให้มันอยู่รอดทำให้มันอยู่นานๆเนี่ยมันยากนะครับแล้วณจุดหนึ่งเนี่ยไอเดียคุณจะถูกทดสอบไอเดียคุณจะถูกตบอาจจะแรงกว่านี้อาจจะอะไรมากกว่านี้นะครับ reality มันแรงกว่าที่ผมถามพวกคุณเยอะนะครับ หลายครั้งเนี่ย เราไม่ได้ เรียกว่าไงดีคือหลายครั้งเนี่ยนะครับเราไม่ถูกทดสอบ ด้วย การที่มีคนมาเตรียมมาก่อนว่าเฮ้ยผมจะทดสอบคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะเว้ย โอเค product คุณเนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ยคุณสร้างอะไรไปใช่ป่ะแล้วคุณคิดไปอย่างนั้นอย่างนี้ไปถึงใช้งานจริงโอ้โหธรรมชาติและสังคมมาสอนเราแรงกว่านั้นเยอะ ใช่ไหมถึงขั้นเจ๊ง ถึงขั้นต้องปิดตัวเองถึงขั้นต้องอะไรแบบนั้นนะครับบางคนจมไปเป็นล้านผมก็เคยลงทุนกับ Startup ไปหลายที่เป็นล้านเป็น 2-3 ล้านแล้วผมก็จมไปแล้วก็หายไปแล้วก็เจ๊งๆไปก็มีเยอะแยะนะครับอะไรแบบนี้แล้วเราทำที่อะไรต่อวะเราก็เรียนรู้เว้ยทุกวันนี้ผมก็มีแอปอยู่ตัวหนึ่งนี่เป็นครั้งที่3ที่ผมทำ product แบบนี้ ครั้งที่3นะเว้ยทำ product คล้ายๆแบบเดิมครั้งแรกเจ๊งครั้งที่2 pull the plug ก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่พร้อมกูรู้แหละออกไปแม่งตายจากประสบการณ์ครั้งก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็มีแบบนี้นะครับ คือตลอดเวลาครับ ความผิดพลาดความล้มเหลวมันสอนเราได้ยังไงความสำเร็จมันก็สอนเราฉันนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่สอนเรามากที่สุดคือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วครับแต่ทำอย่างเดียวไม่พอครับ มันต้องมีคนบอกเราว่ามันเป็นยังไง Product ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับมีอยู่ตัวหนึ่ง ทำ prototype แรกเสร็จตั้งแต่ เวลาใช้เวลาเท่าไหร่วะเก่งตอนนั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมทำ prototype แรกเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณปีกว่ากว่าจะ launch Open Beta เฮ้ยทำไมมันใช้เวลานานขนาดนั้นวะก็ loop เดียวกับที่โค้ด คือใช้ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ยิ่งเข้าใจมันมากขึ้นเรื่อยๆเรายิ่งลองให้คนใช้มากขึ้นยิ่งไปเจอคนมากขึ้นความเข้าใจของเรามันก็เปลี่ยนไปไอ้อะไรตอนแรกคิดมาอย่างหนึ่งพอวันนี้น้องตอนแรกมันคิดมาอย่างหนึ่งใช่ไหมมองโลกมาอย่างหนึ่งเจอไอ้ห่านี่แม่งบอกไปเฮ้ยรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้วันนี้ culture shock เป็นคำพูดตามสไลด์เพื่อนคนหนึ่งเลย culture shock กลับไปอ้อ ชิบหายแล้วกูต้องกลับไปมองโลกให้มัน dark กว่านี้นะครับอะไรแบบนี้นะ เพราะถึงเวลาจริงๆมัน ถึงเวลาจริง product คุณนะถ้าเกิดว่ามันไม่พร้อมจริงๆนะครับออกไป มันไม่ใช่มันไม่พร้อมครับคือ product มันไม่มีทางพร้อมครับคำถามคือตัวคุณนะพร้อมสำหรับการทดสอบหรือยังมากกว่า product มันไม่มีทางพร้อมหรอกครับน้อง มันก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆทุกวันนี้ Facebook มันยังทำฟีเจอร์ใหม่อยู่เรื่อยๆจริงป่ะ มันไม่มีทางเสร็จหรอกครับคำถามคือตัวคุณนะพร้อมสำหรับการถูกทดสอบ ไอ้คำถามทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ผมตอบถามไปวันนี้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการจำลองสถานการณ์ทดสอบจริงเพราะว่า ในชีวิตจริงเนี่ยเวลาบททดสอบมันมาแรงเวลามีกระแสโซเชียลเขียนด่าคุณมันแรงนะครับเวลามีคนเข้าไปเสียประโยชน์ถูกหลอกข่มขืนเพราะแอปคุณเนี่ยมันแรงนึกออกไหมฮะเวลามันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะระบบคุณเนี่ยมันแรงเวลาที่เราไปหาช่างไฟแล้วมันมีไปช่างแอร์ในตำนานเกิดขึ้นเนี่ยมันแรงนะฮะผมหาช่างแอร์นานๆเนี่ยผมหาได้จากนี่นะฮะมันแรงโอเคไหมฮะ get ป่ะ ผมถามว่าคุณพร้อมรับการทดสอบอีกแล้วหรือเปล่า
เขาบอกจริงๆคนน่าจะชอบ
นะครับอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหา
ถูกไหมนะครับเข้าใจนะเข้าใจนะมันแรงกว่านี้ประเด็นก็คือว่าตัวเราในฐานะ founder นะครับคนลงมือทำเนี่ยเราพร้อมที่จะ react กับไอ้เรื่องพวกนี้แค่ไหน นะครับบางคน โดนถามมาโดนโอ้ยทดสอบนิดเดียวฉันน่าสลด เฮ้ย ไม่ใช่ เพราะถ้าเกิดของคุณมันห่วยเกินไปเขาไม่คิดจะทดสอบคุณด้วยซ้ำ บอกตรงเลย นะครับถ้าเกิดว่าคุณห่วยเกินไปผมไม่เสียเวลามานั่งฟังนะครับบอกตรง นะ ผมไม่เสียเวลาถามคุณหรอกผมก็ปล่อยคุณผ่านไป เพราะยังไงยังไงของพวกนี้มันก็ตายโดยธรรมชาติมันอยู่แล้ว เพราะเราคิดว่ามันน่าจะรอดนะเซ แล้วเราคิดว่ามันจะตายท่าไหนนะเซเราก็เลย ถามท่าที่มันตายล่วงหน้าไป จะได้ลอง simulate เหตุการณ์ดูดิว่าถ้าเกิดอย่างนั้นคุณจะ response ยังไงบางเรื่องอาจจะเกิดขึ้นบางเรื่องอาจจะไม่เกิดขึ้นผมไม่รู้ นะครับและการเตรียมการ response นี่แหละคือการวางแผนที่ดีที่สุดโอเค
ก็ต้องขอขอบคุณ mentor ทุกท่านที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็ใน บทสรุปของเรา ก็คงจะมีเท่านี้สำหรับวิชานี้นะครับก็เหลือ final อีกอย่างเดียวเอง ง่ายๆมั้ง นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะครับ ที่หน้าห้องแล้วกันนะครับ แล้วก็ เราก็คงจะ น่าจะได้ประโยชน์ ไประดับหนึ่งนะ เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ ง่ายๆนะครับ